สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ เที่ยงวันจันทร์ที่สดใสครับ มากินข้าวเที่ยงนำกันมื้อนี้แม่บ้านได้ซอยจุมาครับผม ก็ อย่างอื่นก็ ขอโทษขออภัยผู้ที่บ่ทานดิบนะครับแล้วก็ผู้ที่กินดิบนะครับ มามาครับจั่งใดก็มากินข้าวเที่ยงนำกันครับผม
มามาจ้า แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ เอาบ่อ้าย
แซ่บครับ นี่แซ่บๆนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง
สด
อากาศจะร้อนร้อนครับ บึดแป๊บร้อนแป๊บฝนครับปรับสภาพนำบ่ทัน มื้อนี้อาการก็บ่ค่อยดีปานใดครับสิไข้แหน่บ่ไข้แหน่ เผ็ดได้ใจครับ
ก็โดนๆกินเที่ยเนาะจ้ะเนาะ
ก็แซ่บคือเก่าครับโดนๆกินเที่ยหนึ่งครับ ผมอำลำครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง เข้าใจเฮ็ดครับ 30 กีบพันตับ เข้าท่า เข้าท่า กรุบกรุบ
โดดโด่งๆ เลยบ่ ใส่ลูกโดด
เผ็ดคัก เผ็ดขนาด มาเด้อครับ มากินข้าวเที่ยงนำกันพ่อแม่พี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมแวะเข้ามาให้กำลังใจกันนะครับ
เที่ยงแล้วได้หยังน้อ กินข้าวกันน้อจ้า
เผ็ดขนาด ของแท้ แม่บ้านใส่บักพริก ตึงพริกป่นตึงลูกโดดบาดนี้ เผ็ดใส่กัน
เต้นตรงๆ ไปโลด เห็นบ่
นั่น คือเด้าฟ้าปิ้นไปพุ่นนะครับ <laughs> จั่งใดก็อย่าลืมกินข้าวเที่ยงกันนะครับ มาส่งท้ายด้วย 30 กีบพันตับครับ มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ